คืนละ200 ไปขายปลาหมึกหวาน
อืม อืม
ไหนมึงลองยกดิทำท่ายกปลาหมึกหวานเป็นกำอ่ะ2
ดีดี
กำ
อ่า
อ่ะยกงี้แล้วก็หมึกหวานแล้วก็เอวไม่ใช่เอวหมึกหวานครับ
มือ มือหวาฮะลูกพี่
พูดคู่ปากหมึกหวานครับ
มือหวาครับ
ให้ชัดกว่านี้หน่อย
มือหวา
ลองดิทำไม่งั้นกูขายไม่ได้แล้วเขาไม่รู้ว่าขายอะไรเนี่ย
มือหวา
มือหวา ครับ
เสียงดังไป
ถ้า
หมึกหวานครับ
มือหวา
มือหวาครับ
หวาน
หวา
มือหวาครับ
หวาน
หวา
หวา
หมึกหวานครับ
มือหวานครับ
มือหวา
งั้นออกเสียงเบาๆถ้าเสียงดัง
มือหวา
มือหวา
ครับ
มือหวา
เขาให้เดี๋ยวก่อนหมึกถ้าพูดไม่ชัดมึงจะโดนจับด้วยนะ
มือมือ
เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นต่างด้าวมาขายของเลย
มือ
หวา มือหวา
มือหวา
หมึกหวานครับ
มือหวาน
มือหวา ครับ
มือหวาน
มือหวาครับ
ครับ มือหวานครับ
มึงโยกไปคนละทางไม่ได้ดิโยกทางเดียวกันดิ
บอกเขาบอกให้ลูกพี่ลอง
ลูกพี่
พี่
ทำ
ถ่ายดู
ท้าทายดู
หมึกหวานให้ดูหน่อย
อะไรนะ
ลูกพี่ถ่ายให้ดู
ให้ลูกพี่ทำหมึกหวานให้ดูหน่อย
ลูกพี่ทานะอย่าเห็นเนี่ย
ลูกพี่ถ่ายดู ผมอยากดูลูกพี่ถ่าย
FC หาเรื่องให้กูเนี่ยนะ
นะลูกพี่นี่ชอบให้ผู้โผทาตลอดเลยเนี่ย
ลูกพี่ถ่ายให้ดู ได้ขอบคุณมากเลยฮะ
ขอบคุณมากเลยเนี่ยไม่เห็นลูกพี่ทาเลย
เออเรื่องหมึกหวานครับอย่าย่อตัวในหมึกหวานครับไม่ต้องย่อตัว
ไม่ต้องย่อ
LDD เลย LDD
อ่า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 
นะนะนะ
หมึกหวานครับเบาๆเงี้ยหมึกหวานครับคนไทยเขาจะไม่ไปอย่างนี้คนไทยเขาจะมีทรงนิดๆหมึกหวานครับ
อ่า อ๋อ หวานครับ
หวาครับ
หมึกหวานครับไม่ต้องเสย
มือ โหชอบเสืออ่ะ
ไม่ต้องเสย
เสือไม่ได้
ลูกค้าเขาเดินมาเขาจะรู้สึกไง
อ่า
เดี๋ยวเขาจะไม่ดูหมึกหวานมึงแล้ว
มือหวานครับ
มือหวา ครับ
หมึกหวานครับสองมือสองมืออันนี้กลางๆออกมันจะเป็น ไม้หมึกหวานอะเสียบ
อ๋อมือหวาน
หมึกหวาน
มือหวา
ครับ
ครับเออประมาณนี้เอ
ครับ มือหวา
มือหวานครับ
นครับ
อจอมเทียนนะคืนนี้รับเปล่า
มือ หวานครับ
ทำเปล่า
ทาทา
ได้ ทาดตากะค่ะ
ไปเดินที่ทะเลเหรอ
ชายทะเลไง
แล้วก็ถืออย่างนี้นะ
เออกูไม่พามึงไปขายหมึกหวานกลางห้างเซ็นทรัลหรอก
มือ มือหวา
หวา
นครับ
ครับ หวานละ
โอ้
ได้ไหม
โห
หวาน
หมกคือนี่เอวหวาเลย
อ่ะ ไม่ถ้าเขาถามมามึงตอบถูกไหม
ทัทา
ถ้าเขาถามไม้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
มาละ20ไง
กูบอกราคามึงตอนไหนมึงบอกไม้20ไม่มีหรอกหมึกหวานยี่ห้อนี้ไม้20อ่ะ
เขาขายยังไง
มึงเคยกินไม้20ใช่ไหม
เคยเก็บไป20
เอออันนี้3 ไม้100
อ๋อ
ถ้าเขาซื้อไม้เดียวมึงจะบอกเขาไหมราคาเท่าไหร่
มาเดือนนี้สาห้า
มึงเก่งตัวเลขไงพม่านี่เก่งตัวเลขนะ
โอ้นี่จะได้
มาเนสาห้าละสอมา